ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
กลับมาแล้วค่ะวิฮิว ยังคงอยู่กับนอนและด้นสยามนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่เราเกริ่นกันเอาไว้ในเบรกที่แล้ว ว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับสัตว์โลกน่ารักตัวนี้เลยทานุกินั่นเอง ซึ่งชื่อนี้เนี่ยเชื่อว่าใครนะคะที่เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะถือได้ว่าเป็นสัตว์นำโชคของบ้านเขาเลยนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปปั้นเจ้าทานุกิเนี่ยตัวใหญ่ๆบ้างเล็กบ้างอยู่ทั่วท้องถนนไปหมดเลย ตามร้านดังๆต่างๆ ก็จะมีรูปปั้นของสัตว์เหล่านี้เนี่ยติดเอาไว้ และวันนี้ทานุกิค่ะ เดินทางมาถึงบ้านเราเรียบร้อย เราจะได้เห็นเจ้าตัวนี้นะคะ แบบตัวจริงเลย ไม่ใช่เป็นตุ๊กตา ไม่ใช่เป็นรูปปั้น แต่ว่าเป็นสัตว์จริง ๆ มีชีวิตดุกดิกได้แบบนี้เนี่ยที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเจ้าทานุกินี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะต้องอยู่ที่นี่ไปที่อื่นไม่ได้ เพราะว่าสวนสัตว์แห่งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นสวนสัตว์ที่แบบว่าโอ้โห มีสัตว์อะไรที่แปลกๆ เก๋ๆ จะต้องมารวมกันอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้ นั่นก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่ในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีบทสัมภาษณ์นะคะเขาเรียกว่าเป็นการสัมภาษณ์สดๆเลย กับคุณการชัยแสนวงศ์นะคะ ท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณการชัยนะคะก็อยู่ในสายแล้วด้วย สวัสดีท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหนอนครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยดังมากๆในเรื่องของการมีสัตว์แปลกๆเนี่ยหรือว่าเป็นสัตว์ที่จริงๆไม่ใช่พื้นเพเดิมอยู่บ้านเรา แต่ว่าสวนสัตว์เชียงใหม่จะต้องมี
ครับผม
ที่ผ่านมามีตัวอะไรแปลกๆบ้างคะท่านผอคะ
ครับก็จริงๆแล้วทางสวนสัตว์เชียงใหม่เดิมเลยก็อืม ก็น่าจะเป็นแพนด้านะครับที่ที่
ค่ะ
ดังก็แพนด้าพ่อกับแม่ก็ยังอยู่นะครับก็คือ
ค่ะ
ช่วงช่วงกันหลินหุ้ยนะครับก็
อืม
วันที่หก สิงหานี้เราก็จะจัดงานวันเกิดให้เขาครบรอบสิบสี่ปีครับ
หูไวมากๆเลย
คุณ ช่วงช่วงครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยังมี ครอบครัวใหญ่เลยครอบครัว ของ โคล่าครับโคล่าจากออสเตรเลียครับเอ่อ
ค่ะ
โคล่าเขาก็จะมีถุงหน้าท้องนะครับมีลูกอยู่ในถุงหน้าท้องครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแรดอินเดียจากเนปาลครับผืม
อ ม
แล้วก็ยังมี สัตว์ถูมากมายหลายชนิดสี่ร้อยกว่าชนิดครับผมตอนนี้ก็
โอ้โหสุดยอด
เราเราก็ยังมีอควาเรียมด้วยครับอควาเรียมเป็นอควาเรียมน้ำจืดน้ำเค็มที่ใหญ่มากนะครับก็
ค่ะ อืม
ก็เป็นมีปลาฉลามด้วยครับปลากระเบนยักษ์โอ้สวยงามครับผม
โอ้โห โอ้โหเรียกได้ว่ามีแต่แบบว่าสัตว์ที่แบบว่าอาจจะหาดูในประเทศไทยในสวนสัตว์อื่นๆเนี่ยไม่ได้ แต่ว่ามารวมตัวอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว สี่ร้อย กว่าสายพันธุ์ด้วยกัน
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดค่ะท่านผอทราบมาว่าเปิดตัวน้องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้าทานุกิใช่ไหมคะ
ครับผมก็ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็คือเป็นวันอาทิตย์นะครับก็ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะ
ค่ะ
รับมอบนะครับตัว ทานุกินะครับหรือจิ้งจอกแรดคูนญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ได้
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับก็ก็ก็ชื่อคุณธนรัตน์นะครับก็
ค่ะ
มอบ ให้สวนสัตว์เชียงใหม่หกตัวเลยครับเนี่ยก็
โอ
นี่ก็
้
เป็น เป็นสุนัขจิ้งจอกที่ที่น่ารักครับก็อยู่ในเขต
ค่ะ
เขตหนาวนะครับเขตหนาวกับเขตอบอุ่นทาง
อื ม
ตะวันออกของเอเชียเรานะครับก็มีทั้งญี่ปุ่นทั้ง ทั้งที่ เกาหลีครับแต่ที่ที่ที่ พันธุ์ที่เราได้มานี่เป็นพันธุ์ชนิดย่อยที่มาจากญี่ปุ่นครับซึ่งจริงๆแล้วก็
อ๋อ
สุนัข จิ้งจอกเล็ดแรดคูนนี้ก็ไปขยายพันธุ์ได้ในอังกฤษครับแล้วก็ ท่านธนรัตน์ก็ไปรับมอบจากอังกฤษแล้วก็ส่ง
อืม
มอบให้สวนสัตว์เชียงใหม่หกตัวนะครับเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัว ตัวเมียห้าตัวครับผม
โอ้แล้วเจ้าทานุกินี่ก็คือเดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
มาถึงเมื่อไหร่อะคะท่านผอ
ฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินเลยครับผม
เจ้าทานุกินี่เดินทางมาถึงไทยตั้งแต่วันไหนอะคะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาถึงเมื่อตอน เที่ยงวันนี้ครับผมเนี่ย
สุดยอดสดสดร้อนๆเลย
ตอนนี้ก็กำลังเข้าพัก
ค่ะ แล้วมีโอกาสไปเห็น
อยู่ในห้องพักที่ที่ในสวนสัตว์เราครับแล้วก็
ค่ะ
จะให้เขาพัก วันก็ประมาณวันครึ่งครับสองวันแล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะเปิดให้ประชาชนได้ชมตอนเช้าสิบโมงนะครับของวัน วันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นวันอาทิตย์นี้ครับแล้วก็ทำพิธี ทำพิธีมอบด้วยนะครับของเมื่อทางสวนสัตว์เชียงใหม่เราก็มีป้ายให้ความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัว
อืม ค่ะ ทานุกิ
จิ้งจอกแรดคูนตัวนี้หรือทานุกินะครับซึ่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขา เขาเขาถือว่าเป็นสัตว์นำโชคของเขานะครับก็
อืม
ในในสมัยโบราณก็ถือว่าเป็น สัตว์ที่เป็นปีศาจที่แปลงมาเป็นทานุกิตัวนี้นะครับแล้วก็มานำโชคให้ทาง
ค่ะ
ชาวญี่ปุ่นโบราณนะครับปัจจุบันนี้ก็นิยมปั้นเป็นรูปปั้นนะครับไว้ตามวัดตามร้านอาหารตามข้างทางนะครับเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ให้ ให้ให้ประชาชนได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ แล้วน้องๆทั้งหกตัวเดินทางมาถึงไทยแล้วพอเขาแบบสัมผัสกับอากาศบ้านเรานี่เขาปรับสภาพได้ไหมคะ
โอ้ได้เดิมเนี่ยเขาก็อยู่ในหิมะได้อยู่ในเขตอบอุ่นได้อุณหภูมิ ก็ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาที่อยู่สบายครับทางสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ปรับจัดห้องนะครับ
อื ม ค่ะ
ห้องขนาดคือหกตัวนี่ห้องขนาด แปดคูณยี่สิบตารางเมตรเลยครับผมก็ขนาดใหญ่แล้วก็แบ่งแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งเราก็ติดเครื่องปรับอากาศให้อยู่
โว้อยู่กันสบาย ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็อีกอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็
อืม
เป็นแบบเปิดเปิดเปิดโล่งนะครับ
ค่ะ
เป็นกลางแจ้งให้เขาสามารถที่จะเลือกเดินไปเดินมาแล้วก็ให้เขาได้ตากแดดได้อะไรได้นะครับก็ก็ถือว่าเป็น เป็นบ้านขนาดใหญ่พอสมควรที่เขาจะอยู่ได้อย่างสบายเลยครับผม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะมีแบบจัดกิจกรรมการตั้งชื่อน้องๆทั้งหกตัวนี้หรือเปล่าคะท่านผอ
ครับถ้าทางรายการแนะนำทางสวนสัตว์เชียงใหม่เราก็จะจะจัดให้ครับจะมีกิจกรรมในการตั้งชื่อครับเดี๋ยวผมไปดำเนินการครับผมเพื่อที่จะให้น้องๆครับหนูๆนะครับได้ร่วมสนุกนะครับแล้วก็เราก็จะมีรางวัลให้นะครับผมครับขอบคุณมากที่แนะนำนะครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม <laughs> นะเพราะว่ายังเห็นแบบเพิ่งมาน่าจะยังไม่มีชื่อเนาะ
ผมก็ลืมไปเลยครับ ครับผม
นะคะแล้วเจ้าทานุกิทั้งหกตัวนี้น่าจะอยู่บ้านเราไปอีกกี่ปีคะมีการสัญญาหรือว่าต้องแบบทำสัญญาอะไรกันเอาไว้หรือเปล่า
อ่าทางทางท่านธนรัตน์ก็จะทำอาจะให้ยืมเป็นปีๆไปครับทีนี้ที่ที่ที่เราศึกษามาเนี่ยเขาก็ออกลูกลูกลูกได้นะครับถ้าเกิดลูกออกมาก็ก็ก็อาจจะยืมต่อนะครับพ่อแม่ก็อาจจะ อาจจะย้ายไปตามสวนสัตว์ต่างๆขององค์การสวนสัตว์เรานะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วองค์การสวนสัตว์เรามีสวนสัตว์ตั้งแปดแห่งครับมีตั้งแต่เขาดินเขาเขียว
อืม ค่ะ
โคราชสงขลาขอนแก่น อุบลราชธานีโหเยอะครับเนี่ยก็
ค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่ที่เราก็จะแพร่เราก็จะแบบเผยแพร่ไปนะครับแต่นี้ก็
อืม
เราก็ถือว่าทานุกินี้ ตอนนี้ก็ในประเทศไทยเราก็จะมีที่สวนสัตว์เชียงใหม่แห่งเดียวครับผมแล้วก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีเฉพาะที่สิงคโปร์กับที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับผม
ค่ะ อืม สุดยอดจริงๆ แบบนี้ค่ะ ท่านผอ ถ้าเกิดในวันอาทิตย์นี้นะคะ ที่จะมีการเปิดตัวน้องทานุกิแบบเป็นทางการเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมทั่วไปสนใจจะไปเที่ยวชมที่สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยต้องไปตรงโซนไหนคะ
ครับผมนะที่จริงแล้วไปง่ายครับเพราะว่าสวนสัตว์เชียงใหม่เราจัดรถทางทางเดินรถเดินทางเดียวนะครับก็จะเข้าไปในสวนสัตว์แล้วก็ขับรถ วนดูสัตว์ไปเรื่อยๆจน ถึงแรดอินเดียนะครับเลยแรดอินเดียมาหน่อยหนึ่งก็จะถึง
ค่ะ
บริเวณที่ ที่เราเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตัวทานุกิเนี่ยครับผมแล้วก็จะมีป้ายบอกไปตลอดทางครับ
อืม
ก็จะสะดวกครับก็เลยมีที่จอดรถบริเวณนั้นได้อีกประมาณสามสิบคันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนก็ ประชาชนนะครับพาน้องๆหนูๆเข้ามาเที่ยวก็สะดวก ครับก็สามารถที่จะขับรถนะครับเข้ามาช้าๆครับไม่ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วเราก็ขับรถวนดูจอดดูสัตว์จอดดูอะไรไปแล้วก็มาถึงทานุกิแล้วค่อยแวะมาชมทานุกินะครับผมมาเยี่ยมชม
ค่ะ อืม ค่ะ รับรองสนุกทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าสัตว์โอ้โหเยอะมากมายจริงๆ
ครับ
ท่านผอคะ แต่อันนี้เป็นคำถามแบบถามเสริมความรู้นิดนึง คือเราจะสามารถแยกแยะเจ้าทานุกิ แรคคูน แล้วก็สุนัขจิ้งจอกยังไงคะ หน้าคล้ายๆกันหมดเลย
ครับจริงๆแล้วเออทานุกินี่ก็เป็นเป็นสุนัขก็ อ่าหน้าหน้าเขาก็จะไม่ไม่แหลมเท่ากับ ตัวแรดคูนนะครับแต่หน้าคล้ายๆกันก็คือหน้าจะเขาจะสีขาวแล้วก็มีหน้ากากสีสีดำนะครับก็
อืม ค่ะ
สำหรับเอ่อแรดคูนกับทานุกิก็แตกต่างกันตรงที่ หูหูของแรดคูนก็จะจะใหญ่กว่าทานุกินะครับทานุกิจะมีหูเล็กนะครับแล้วก็
อืม อ๋อ
จมูกก็ค่อนข้างจะ ทู่กว่าของแรดคูนนะครับส่วนสำหรับสุนัขจิ้งจอกทั่วๆไปก็จะขนขนสีของเขาก็จะสีสีน้ำตาลอ่อนนะครับแต่ของทานุกิก็สีเทาแล้วก็โดยเฉพาะที่หน้านี้ก็จะเป็นรูปหน้ากากสีดำชัดเจนครับผมก็แตกต่างกันมากครับ
ค่ะ ค่ะ นะ อืม จริงๆ ถ้าตั้งใจศึกษาดีๆ ก็ไม่ยากนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากให้ท่านผู้อำนวยการค่ะ ฝากเชิญชวนประชาชนคนไทยไปร่วมงานเปิดตัวน้องทานุกิอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีอะไรจะฝากเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับ น้องๆหนูๆนะครับก็ชวนก็อยากจะให้เชิญชวนผู้ปกครองนะครับพา มารับชม มาศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของทานุกินะครับซึ่งทางศูนย์เชียงใหม่ก็ มีตัวจริงๆให้ ให้ชมแล้วก็ยังมีป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทานุกินะครับนอกจากทานุกิแล้วเราก็ยังได้ชมความงามของสวนสัตว์เชียงใหม่บริเวณช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ต้นไม้ก็ในป่าเขต ตีนดอยสุเทพของของของเรานะครับก็ร่มรื่นนะครับสวยงามเขียวสด
ค่ะ
พร้อมกับก็มีของแปลกๆให้ให้ให้ชมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ที่ที่เราเออดอก
ค่ะ
ดอกไอเขาเรียกว่า ดอกไอ เข้าพรรษาก็ยังก็ก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะครับ
ค่ะ
ผมก็มี ครับผม
ก็เรียกได้ว่าทริปนี้ไปเชียงใหม่วันเดียวคุ้มเลย
ครับผม
เอาล่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ในพระบรมราชูปถัมภ์คุณการชัยเทศอ่ะ
ครับขอขอบคุณคุณหนอนมากนะครับและทางรายการนะครับที่ให้โอกาสทางสวนสัตว์เชียงใหม่ได้
คุณการชัยสันวงศ์ ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเรียบร้อยผ่านไปนะคะ กับเสียงสัมภาษณ์สดๆเลยนะคะของท่านผู้อำนวยการการชัยแสนวงศ์ค่ะ เป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองกับการเปิดตัวน้องทานุกิอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เลย เพราะฉะนั้นเรียนเชิญเลยค่ะ ก็วันนี้น้องๆเพิ่งมาถึงเมืองไทยกันแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ก็ให้เขาปรับตัวนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดินทางไกลมาใช่ไหมก็ต้องแบบเก็บตัวสักวันสองวันอะไรแบบนี้ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ก็พร้อมเจอเจอน้องๆ แล้วก็ประชาชนทั่วไปใครที่สนใจนะคะ ก็ไปกันได้เลยค่ะอ่ะเอาล่ะก็นำสิ่งดีๆมาฝากกันไปเรียบร้อยช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันบ้างก็แล้วกัน เรามี ผลงานจากแพรวจีรวรรณมาฝากกันนะคะ เพลงนี้เนี่ยโหเป็นเพลงที่ต้องบอกเลยว่าถูกขอกันเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่คืออยู่ในชาร์ตของเราเนี่ยมาก็เนิ่นนานแล้วก็ยังมีคนขอมาเรื่อยๆนะคะ กับหน้าที่ตัวสำรองผลงานจากแพรวจีรวรรณค่ะ ตามมาด้วยนะคะกับอีกหนึ่งเลยหนึ่งเพลงนี้ที่มีแฟนคลับขอมาเยอะจริงๆไผ่พงศธรค่ะไอ้หมดหน้าที่หรือยังแล้วก็ปิดท้ายนะคะกับนักร้องคุณภาพไอดินอภินันท์กับเพลงที่มีชื่อว่าบ่ตายอ้ายคงบ่เศร้าเจ็บเอาเป็นว่าในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนละกันกับสามผลงานเพลงนี้ค่ะ